เฝ้าได้นี้สาวผู้หาย เฝ้าน้ำอายอายบ่มอง ถูกเพิ่นบ่ว่านี้มีจังเอิญพี่น้องเขาบ่มองดอกแสนเส สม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 น้ำหน้า สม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 น้ำหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีการเกิดปัญหาอยู่บางสิ่งบางอย่างตอนเนี้ย มันมีการเกิดปัญหาการขัดความมวลความเสื่อมกันเกิดขึ้นหน้าเวทีเอาเรามาหลายโพดตอนเนี้ย อ้าว โอ้ยมันเป็นจังไหนก่อนเดี๋ยวนี้แม่ แม่แพรว แม่แพรวแพรว
เออ
แม่ ลองเพลงนี้แทนหนูแน่หนูสิกินเหล้าสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ โอ้ยก็ว่าสิเป็นผู้ฟังสะดอก
บ่ละ ลองให้เพลงเดียวซะสิกินเหล้าเสียดายเงิน
โอ้ย สวัสดีค่ะ บอสเอล่าเขาขึ้นเวทีป่ะเนี่ย
บ่ได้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 ค่ะสิมานั่งฟังบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
แต่ยังว่าสิเป็นผู้เบิ้งให้กูเบิ้งจักมือแน่
บ่
โอ้ย น่ากลัว
ให้เอาเงินสักก่อนซากันจิบ่
เออเอา
มันสิขาดตอนได้แม่
โอเค
เอาแต่เริ่มต้นได้บ่อาจารย์เอาแต่เริ่มต้นซะเดี๋ยวไปก็กินเรา
ตอนนี้เหตุการณ์ว่าปกติละเด้
บ่ปกติแล้วนาเวทีเริ่มสิตีบิวจิตแล้ว
บอสบิวจิตเริ่มสิบ่คือเก่าแล้วแต่ว่าแพ้วเริ่มสิลิ้นพันกัน
ฮะ ยืนบ่อยู่แล้วเด้เนี่ย จ้าเอามาบัดนี้ข่อยมีผู้ลองแทนแล้ว
บ่ลองซอยกันลองซอยกัน
เอามา ภาษาเราข่อยเอาเขาทั้งหูก็ได้ตัวมันไม่ได้ยากได้หรอ
ลองซอยกันเพราะว่าฉันลองสมมือฉันก็ลง
มีเนื้อไหมติดเท่า
โอ้ ใจ อีหลีติ ละเห็นว่าน้องผู้หา อย่าฝ่าได้ดอกฮันนี่ เห็นมาดำปีปี
แม่มันบ่ได้วางสั้น มันวางจังสั้นมันบ่ได้วางจังสั้นมันวางสิ
มาจากไหน มันมาจากไหน
เห็นหนีดำปีปี แม่นค่ะแม่
ดำอีหลีหมาสีแม่
เอาว่าไหมว่าไหม
มาไหมนะ
แม่น
เห็นว่าหีดำปีปี ถึงดำน้องก็ดำแต่ดากไม่ดำหอดปากดำแต่ดากกับม้อย
แค่คักบัดนี้
เห็นว่าหีดำปีปี อย่าเป่าขี้ดำเฮือกาย ขอ นำในนาชา อย่าเป่า
อายยังนี้ บ่แน่ มนอ
เลิศ
บอกคือเก่าเลยเด้นี่บอกคือเก่าแล้ว
เลิศ กูบอกได้ว่ากูลองสมือกูก็ลง